สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้นะครับ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเอง มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์ Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้า ไอ คันนี้นะครับ ก็ถ้าท่านติดตามคลิปครูมานะครับ Spark คันนี้ มันเป็นรถคารุพันธ์ที่ใช้ฝึก ในการเรียนการสอนนะครับของหลักสูตรช่างจักรยานยนต์ซึ่งรถคันนี้ ครูได้รับโอนมาจากทางโรงเรียนอื่น เสร็จแล้วเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยก็คือพอจะเริ่มมีเวลาว่างก็เลยเอารถคันนี้ มาใช้สอนนักศึกษารอบเช้ารอบบ่ายรอบค่ำ นะก็ทำการเติมน้ำมันลงไปแล้วก็ลองสตาร์ทติด ซึ่งทีแรกเนี่ยมันก็พอติดได้อยู่พอจะเดินเบาได้แต่เวลามันเร่งเนี่ย มันจะเร่งไม่ได้มันจะวอดแล้วมันก็จะดับ ครูก็เลยวานนักศึกษารอบค่ำถ้าจำไม่ผิดก็คืออภิสิทธิ์กับกันนิกาเนี่ย ทำไมฮะช่วยถอดปั๊มที่ที่เป็นคลิปก่อนหน้านี้หนึ่งหรือสองคลิปเนี่ยแหละ ถอดปั๊มออกมาแล้วก็ล้างทำความสะอาดไส้กรองนะครับ ทีนี้หลังจากล้างเสร็จนะครับวันนั้นคือมันก็ติดได้อยู่นะครับแต่มันก็ยังเหมือนเดิมคือมันยังเร่งไม่ได้ นะครับ แล้วพอมาเมื่อวันพุธ ก็คือครูก็มาลองติดดูนะครับทีนี้คือเปิดซินแจเนี่ยมันสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดเลย ทั้งๆที่ก่อนหน้าเนี่ยมันสตาร์ทติดได้อยู่นะครับ ก็ครูก็เลยมาตรวจสอบ ว่ามันเป็นที่อะไรอ่ะนะครับ รถคันนี้ไม่มีสวิตช์กุญแจนะเดี๋ยวพี่ปุ้ยไปยืนหน้ารถให้หน่อย อ่ะเดี๋ยวพี่ปุ้ยจะเดินผ่านกล้องแวบหนึ่งนะครับ ก็พี่ปุ้ยเนี่ยเขาก็ต่อสวิตช์ป๊อกแป๊กให้นะครับนี่คือหลักการเช็คเบื้องต้น นะวันนี้วันลอยกระทงนะจะได้ยินเสียงพลุหน่อยนะครับอ่ะ ครูก็ให้พี่ปุ้ยเนี่ยเปิดสวิตช์กุญแจ เปิด อ่าท่านก็จะเห็นว่า หลอดไฟเกียร์ว่างก็ติดใช่ไหมครับหลอด เอฟ ไอ ก็ติดแล้วก็อะไรครับสัญญาณ ไฟเตือนอะไรนะฮะอุณหภูมิก็ติด คือระบบไฟพื้นฐานทำงานเป็นปกติแบตเตอรี่มีไฟ อ่าโอเคนะพี่ปุ้ยปิดไปก่อน จากนั้นเวลารถหัวฉีดมันมีปัญหาเนี่ยนะครับเบื้องต้นก็คือครูก็จะบอกว่า ให้คุณเนี่ยไปหาตำแหน่งติดตั้งปั๊ม แล้วลองเงี่ยหูฟังนะครับอ่าครูก็มาอยู่ที่ตรงนี้มันอยู่ใต้เบาะแล้วครูก็ลองเปิดปิดสวิตช์นะครับ ทุกครั้งที่เปิดปิดสวิตช์เนี่ยจะได้ยินเสียงดังติ๊กเบาๆนะครับเสียงดังติ๊กแต่ไม่ได้ยินเสียงมอเตอร์ปั๊มหมุน นะจะไม่มีเสียงฟีดนะครับแต่เอามือจับเนี่ยมันจะมีสะดุดตึกอยู่หนึ่งทีอ่ะ ทีนี้ ครูก็เช็คง่ายๆต่อครับนะฮะครูก็ให้พี่ปุ้ยเนี่ยถอดท่อน้ำมันออกแล้วก็เอาผ้ามาลองนะครับลองดูว่า มันจะมีน้ำมันออกไหมก็ทำเหมือนเดิมครับ เอามือจับจะติ๊กแต่ไม่มีเสียงหมุนแล้วก็ไม่มีน้ำมันออก นะครับอ่าครูก็เช็คขั้นต่อไปก็คือปลดปลั๊ก ทีเนี้ยพอปลดปลั๊กตัวนี้ออกเนี่ยนะครับจะสังเกตเห็นว่าอันนี้คือครูจะยืนอยู่ทางด้านท้ายรถนะอ่า อันนี้อยู่ตามปกติเลยนะท่อน้ำมันออกจะวิ่งไปทางท้ายรถปลดปลั๊กออก มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับอ่า พี่ปุ้ยจับให้นิดนึง นะอยากอยากจะทำเพื่อให้ท่านมีความรู้นะครับนะส่วนท่านใดรู้แล้วก็เลื่อนผ่านไปไม่ได้ว่าอะไรแล้วมันจะสั่นหน่อยนะเพราะว่ามือครูจะต้องถือขากล้อง ตรงเนี้ยที่มันเป็นสี่สี่ขั้วเนี่ยตรงเนี้ย นะครับ ที่ครูชี้อยู่นะตอนเนี้ย คู่คู่บนเนี่ยนะครับคู่บนหรือคู่ที่ไปทางหน้ารถเนี่ย อันนี้คือสายสีน้ำตาลนะครับไฟมาเลี้ยงปั๊ม เวลาเราเปิดสวิตช์แจจะต้องมีไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์มา ส่วนฝั่งขวา จะเป็นสายสีแดงคาดน้ำเงินอันนี้จะเป็นสายสายไฟกลับไปที่กล่อง อี ซี ยู ส่วนคู่ข้างล่างฝั่งซ้ายจะเป็นสายเขียวอันนี้คือมาจากอะไรครับ อ่าตัวเกจที่หน้าปัด นะครับ ส่วนเส้นเนี้ยจะเป็นสีดำเป็นสายกราว เพราะฉะนั้นคู่ข้างล่างเนี่ยเราไม่ต้องไปสนใจนะครับไม่ต้องไปสนใจ เราสนใจเฉพาะคู่บนคือซ้ายสีน้ำตาล ไฟมาเลี้ยง ข้างขวาคือไฟกลับไปที่กล่อง ครูก็เอานี่เลยครับเอาไฟจากแบตเตอรี่ตรงนี้เลยใกล้ๆขอขยับกล้องนี่นะครับ เอาไฟบวกจากแบต มาใส่น้ำตาล เอาไฟลบจากแบตมาใส่สายสีแดงคาดน้ำเงิน ทุกครั้งที่ครูแตะไปเนี่ยนะครับปลายสายไฟมันจะแป๊บแป๊บแป๊บ แต่จะไม่ได้ยินเสียงมอเตอร์หมุนไม่มีเสียงฟีดอะไรทั้งสิ้น โอเคนะ ครูก็เลยมาเช็คเบื้องต้นก่อนว่าแล้วมันมีไฟมาไหมสายสีน้ำตาลอ่ะเดี๋ยวจะให้พี่ปุ้ย test เราก็ใช้ test lamp นะครับหนีบแล้วก็เช็ค test lamp ก่อนว่า test lamp ไม่เสีย จากนั้นนะครับแต่สายสีน้ำตาลดูนะครับขั้วนี้
ข้อนี้นะอาจารย์
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเช็คอีกทีนึงเอามือออกกันดีครับ
ปึ๊บ ครับ น้ำตาลอยู่ฝั่งโน้น
อ่า
ปึ๊บ อยู่
ขั้วนี้
ข้อนี้นะ
อ่า
อ่าอ่ายัง
สายสีน้ำตาลนะครับท่านอย่าแตะผิดนะ
อันนี้นะอาจารย์
อ่าแตะ
อ่าหนึ่งสองสาม
มันไม่ติดหรอกเพราะมันยังไม่ได้เปิดสวิตช์
อ่าโอเค
ให้แตะไปก่อนนะครับจากนั้นให้เปิดสวิตช์กุญแจ เนี่ย
มีไฟมา
เห็นไหมครับมันจะมีไฟ ดี ซี สิบสองโวลต์เนี่ยจ่ายมาเลี้ยงมอเตอร์ปั๊ม แล้วไฟเนี่ยพอมันผ่านมอเตอร์ปั๊มปุ๊บมันจะออกเป็นสายสีแดงคาดน้ำเงิน ไอสายสีแดงคาดน้ำเงินเนี่ยมันจะวนกลับไปหากล่อง อี ซี ยู อ่ะเอาออกเลยครับปิดสวิตช์ ครูก็มาทำการเช็คครับสายสีแดงคาดน้ำเงิน อยู่ตรงนี้นะตรงนี้อ่า แล้วกล่อง อี ซี ยู มันจะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับอยู่ตรงนี้ไม่ไม่ไม่ต้องครับนะตรงนี้นะ ครูก็มาทำการเช็คความต่อเนื่องของกล่อง E อ่าสายสีแดงคาดน้ำเงินว่า จากต้นทางคืออะไรครับ ตรงปั๊ม ปลายทางคือเขาจะกลับมาที่ไหนครับกล่อง อี ซี ยู ก็เช็คแล้วปรากฏว่าสายไฟก็ไม่ขาด นะฮะ พอเช็คแล้วมีไฟมาเลี้ยงมอเตอร์ปั๊มสายไฟก็ไม่ขาด ครูก็เลยให้พี่ปุ้ยเนี่ยเขาทำการถอด นะถอดมอเตอร์ปั๊มติ๊กพร้อมไส้กรองพร้อมลูกลอยออกมา อ่าถอดออกมาอ่าพี่ปุ้ยยกออกมา
อืม ไม่รู้ ค่อย
อ่ะเดี๋ยวมาตรงนี้ครับเดี๋ยวเดินตามครูมาที่นี่เดี๋ยวครูจะให้พี่ป้อยพี่ปุ้ยเป็นตากล้องนะครับอ้าวพี่ปุ้ยวางไป อ่ะต่อจากนี้ถ้าไม่ชัดโทษพี่ปุ้ยนะอย่ามาโทษครูนะ อ่ะนะครับ พอถอดออกมาเสร็จปั๊บ นะครับ ครูก็ถอดตัวไส้กรองออกไส้กรองเหมือนที่วันนั้นที่คลิปที่อภิสิทธิ์กับกานิกาถอดอ่ะถอดไส้กรองออก พอถอดไส้กรองออกเสร็จปุ๊บ ครูก็จะทำการถอดตัวมอเตอร์ปั๊ม นะมันก็จะมีตัวเขี้ยวล็อกอยู่สามจุด นะครับมีเขี้ยวล็อกสามจุด ทีนี้ก่อนจะถอดตัวมอเตอร์ปั๊มออกเนี่ยนะครับให้เราปลดสายไฟที่เข้ามอเตอร์ปั๊ม สังเกตง่ายๆนะครับก็คือว่า ไอสายที่มันเป็นหางปลาขั้วใหญ่เนี่ย เนี่ยนะครับมันจะเข้ากับมอเตอร์ขั้วบวก สังเกตไหมครับขั้วบวกมอเตอร์พี่ปุ้ยก็แตะหนึ่งจึ๊กเลยครับเออ
มัน แตะแล้วมันเบลอร์จ้ะ
นะอ่ะแตะหนึ่งทีได้ครับ
พอแตะแล้วมันเบลอร์ มาละ
นะ ไอหางปลาขั้วใหญ่เนี่ยนะครับจะเข้ากับขั้วใหญ่ที่มอเตอร์อันนี้คือขั้วบวก ส่วนหางปลาสายไฟขั้วเล็กอันนี้คือเป็นขั้ว ลบนะครับให้เรานะครับปลด ปลดก่อนเลยนะครับปลดตั้งแต่ตรงนี้เลยนะเพราะมอเตอร์มันยื่นขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ นะ ปลดสายไฟออกไปเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ทำการดึงตัวมอเตอร์ออก พอเราดึงตัวมอเตอร์ออกมานะครับตรงท่อตรงเนี้ยที่มันจะสวมเข้ากับเรือนปั๊มเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับที่จะเป็นท่อน้ำมันออกไปเนี่ย ที่จะออกไปตรงท่อเนี่ยเขาจะมี O-ring อยู่หนึ่งวงนะครับคือ O-ring วงนี้ อ่าคุณก็เก็บ O-ring ไว้ ก็จะได้มอเตอร์ปั๊มมาเป็นลักษณะอย่างนี้ ทีนี้ครูก็มาดูนะครับพอมาดูเสร็จปุ๊บตรงเนี้ย ที่ครูอธิบายไปเมื่อสักครู่เนี่ย ไอ้ตรงขั้วใหญ่เนี่ยเขาจะมีเครื่องหมายบวก แล้วตรงขั้วเล็กนะ ตรงขั้วเล็กนะครับจะมีเครื่องหมายลบ ขั้วใหญ่บวกขั้วเล็กลบแล้วครูก็ดูสเปคนะครับตรงเนี้ยมันจะมีเขียนอยู่นะครับว่า made in China นะเมื่อกี้ครูดูอยู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ จะมีเขียนอยู่ที่ตัวมอเตอร์เนี่ยว่า made in China เนี่ยอยู่แถวแถวเนี่ยเนี่ยตรงนี้นะครับทีนี้มันมืดท่านอาจจะมองไม่เห็น made in China โอเค จากนั้นเพื่อพิสูจน์ต่อว่า มอเตอร์ตัวเนี้ย มันเสียร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆที่เรียกว่ามอเตอร์ล็อกมันไม่ยอมหมุนแต่มันติ๊กติ๊กติ๊กให้นะครับ ครูก็เอามอเตอร์ตัวเนี้ยตัวเปล่าๆแล้วเนี่ยไม่มีภาระไม่มีโหลดอะไรเกะกะแล้วเนี่ย เอาไปจี้กับแบตเตอรี่โดยตรงเลยนะครับอ่าเดี๋ยวครูพาไปดู อ่ะกลับมารับชมกันต่อนะครับทีนี้คือครูจะมา test ให้ดูเลยนะครับว่า จากปัญหาที่มันเคยสตาร์ทติดได้เนี่ยนะครับแล้วพอเราถอดไส้กรองมาล้างเนี่ยแล้วเราคาดหวังว่า ปั๊มมันจะทำงานได้ดีขึ้นสุดท้ายกลายเป็นมอเตอร์มันล็อกหรือมันเสีย นะครับ ตอนนี้นะครับครูหาสายไฟมาหนีบเข้ากับแบตเตอรี่ขั้วบวก เสร็จแล้วครูจะเอาขั้วลบของมอเตอร์เนี่ยแตะลงขั้วลบแบตไปเลยนะครับแล้วครูจะเอาสายไฟขั้วบวกเนี่ยมาแตะเข้ากับขั้วบวกของมอเตอร์ปั๊มติ๊กอ่ะ ครูแตะแล้วนะครับเดี๋ยวท่านจะเห็นนะพอครูแตะเนี่ยแต่มันจะมีไฟแป๊บแป๊บแป๊บแต่มอเตอร์มันไม่หมุน เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยท่านเห็นไหมครับ
เห็นจานประกายไฟเห็นอยู่นะ
อ่า เนี่ยแต่มอเตอร์มันทำไมครับ
ไม่หมุน
มันไม่หมุนมันไม่ทำงานเลย
ไฟแลบอยู่แป๊บแป๊บแป๊บ
อ่าเนี่ยนะชัดเจนนะแบตเตอรี่มันมีไฟอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม
ครับ
ไม่หมุน อ่าโอเคนะครับ จากรถที่ได้มาครูก็ไม่รู้ว่าติดหรือไม่ติด เสร็จแล้วมาให้นักอ่าไม่รู้ว่าติดหรือไม่ติดแล้วเราก็ลองทำไมครับเอาน้ำมันเบนซินเติมใส่มันติดได้ มันพอเดินเบาได้แต่เร่งคันเร่งแล้วมันวูบดับ ก็เลยให้นักเรียนทำไมครับถอดกองมาล้างแล้วล้างถังด้วยถ้าเป็นคลิปที่ท่านไปดูนะครับ จากนั้นความคาดหวังของเราคือทำไมครับถังสะอาดกองล้างสะอาดในระดับหนึ่ง มอเตอร์จะต้องทำไมครับหมุนราบเรียบติดง่ายเดินเบาได้เร่งติดมือสุดท้ายกลายเป็นมอเตอร์ทำไมครับ ล็อกหรือน็อกไปแล้ว
ล็อก
นะครับถ้ามาถามครูว่ามันเป็นเพราะอะไรน็อกอันนี้คือครูก็ตอบไม่ได้ นะก็เอามาเช็คให้ดูเป็นขั้นเป็นตอนว่าเนี่ยเวลารถหัวฉีดของท่านมีปัญหาเนี่ย ไม่ใช่อยู่ดีๆจะบอกว่าไอ้ตัวนี้เสียแล้วซื้อมาเปลี่ยนเลย ถ้าคุณเอาเอารถมาที่โรงเรียนมาให้ครูช่วยทำอย่างเงี้ยคือครูก็ต้องวิเคราะห์เป็น step step ไป ต้องเช็คก่อน สุดท้ายพอเราเช็คแล้วเนี่ยมอเตอร์ตัวเนี้ยมันเสียร้อยเปอร์เซ็นต์ละจะลองเคาะจะยังไงก็ไม่หมุนแล้วนะครับเอาเรียกง่ายว่ามันตายสนิทกันแล้วกัน ก็จะเป็นหน้าที่ของทางเจ้าของรถว่าถ้าคุณอยากประหยัดตังค์คุณก็ทำไมครับพี่ปุ้ย
ซื้อใหม่
ไปหาซื้อใหม่มาอย่างนี้ใช่เปล่าแต่ถ้าเกิดครูสมมุติว่าในท้องตลาดเขาบอกว่าเขาไม่มีมอเตอร์แยกขายอย่างนี้คือครูสมมุตินะครับ คุณก็จำเป็นที่จะต้องทำไมครับ
ซื้อยกปั๊ม
ซื้อยกชุดยกปั๊มทั้งตัว นะ ก็อยากจะช่วยท่าน save ตังค์อยู่ ทีนี้ในกรณีที่ท่านไปซื้อมาจากแอป นะมันจะเป็นมาจาก China เหมือนกันก็จริงแต่นั้นน่ะเราก็ไม่ได้บอกว่าเป็นของแท้ใช่ป่ะครับ คุณภาพก็ว่าว่าตามที่ท่านซื้อมา สมมติท่านไปซื้อมาได้นี่ก็ครูสมมุตินะครับคุณไปซื้อมาได้ตัวละสามร้อย แล้วครูก็มาต่อให้มันก็หมุนฟีดฟีดฟีดติดได้เดินเบาได้ แล้วคุณใช้ไปอีกสามเดือนมอเตอร์พังอีกอย่างเงี้ย ครูต้องรับผิดชอบไหมครับ
มันเป็นที่สินค้า
อ่าพี่ปุ้ยยังตอบถูกเลยมันเป็นที่ตัวสินค้านะครับจะให้ครูมาบอกว่า ซื้อมอเตอร์จากแอปมาจากจีนสามร้อยแล้วครูต้องรับประกันเหมือนมอเตอร์ปั๊มแท้ยกชุด สองพัน อย่างเงี้ย ครูก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ไปให้ที่อื่นเขาช่วยดูแลช่วยรักษาให้กันละกัน นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ วันนี้วันลอยกระทงนะครับก็ขอให้ท่าน นะลอยกระทงด้วยความสุขใจนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ